รุ่งขำนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณวรุษครับ
ครับ สวัสดีครับคุณไพศาลสวัสดีครับคุณสุทธิพันธ์ครับ
ครับเชิญครับ
ครับ ทิศทางของทองคำเป็นไงครับ
ครับ ในส่วนของทองคำในช่วงปลายสัปดาห์ยังคาดการณ์ว่ายังคงนิ่งต่อนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ตลาดปิดในส่วนของวันขอบคุณพระเจ้า วันนี้ตลาดในฝั่งสหรัฐก็จะเปิดทำการเพียงแค่ครึ่งวัน เปิดในช่วงแรกแล้วก็ปิดเร็วครับ ก็เป็นวันในส่วนของ Black Friday ให้ประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยกัน ก็เลยส่งผลให้การเคลื่อนไหวในปลายสัปดาห์ยังคงนิ่งอยู่นะครับ แต่คิดว่าในส่วนของแนวโน้มเนี่ยตลาดยังคงจับตาดูสถานการณ์ในฝั่งรัสเซีย เพื่อจะเป็นปัจจัยในส่วนของหนุนในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ได้รุนแรงแล้วก็บานปลาย รวมถึงรัสเซียเองก็ยังไม่ได้มีการตอบโต้โดยใช้อาวุธหนักนะครับ แต่ว่าทางการรัสเซียเองก็ประกาศเคลื่อนขีปนาวุธมาประชิดในส่วนของพรมแดนซีเรียนะครับเพื่อเป็นการป้องกันในส่วนของเครื่องบินรบของตัวเอง
อืม
เป็นการป้องกันในส่วนของการโจมตีของตุรกี แล้วก็เป็นการป้องกัน โดยการประกาศว่าจะให้เครื่องบินรบของตัวเองเนี่ยบินผ่านน่านฟ้าตุรกีเพื่อไปถล่มซีเรียอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดทางการรัสเซียเองก็มีการออกมานะครับ ส่งสัญญาณในลักษณะที่กล่าวหาว่าตุรกีเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนโดยการซื้อน้ำมันผ่านกลุ่ม ไอ เอส แล้วก็จะมีการคว่ำบาตรในส่วนของทางเศรษฐกิจกับตุรกีอย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่ยังคงดูเหมือนว่ายังคุกรุ่นอยู่ภายในนะครับ ก็เลยพยุงให้ราคาทองคำยังไม่ทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบเกือบหกปีนะครับ ก็ไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันหกสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ขณะที่ในส่วนของราคาทองคำยังขึ้นไม่ไหวนะครับ ยังถูกกดดันทั้งสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีทิศทางแข็งแกร่ง เพราะว่าในส่วนของกลางเดือนหน้าทางเฟดก็อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะที่ราคาทองคำยังถูกฉุดจากการอ่อนตัวลงของสกุลเงินยูโรนะครับ ก็ เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางยุโรปเริ่มมีการส่งสัญญาณผ่านรอยเตอร์นะครับ ว่าเริ่มมีการหารือกัน แล้วก็อาจจะมีการเลือก choice ในส่วนของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เอาโทษครับ ปรับลดในส่วนของอัตราดอกเบี้ยลงมา จากปัจจุบันเนี่ยลด สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะลดถึง สาม แล้วก็อาจจะมีการซื้อพันธบัตรในส่วนของเอ่อ
คิว อีเพิ่ม
ในภาคเทศบาลหรือว่าในส่วนของแคว้นต่างๆเพิ่มเติม
อืม
เพื่อเป็นการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ซึ่งปัจจัยตัวนี้นะครับ ตลาดจะมีการจับตาหรือโฟกัสกันในสัปดาห์หน้า เพราะว่าธนาคารกลางยุโรปจะมีการประชุมกันในวันพฤหัสบดี
ครับ
แล้วก็ประธานธนาคารกลางในมาริโอดากีก็จะมีการออกมาแถลงการด้วยครับ
ครับอือฮึ เราแนะนำนักลงทุนอย่างไรดีครับสำหรับการลงทุนในรอบนี้ครับ
ครับ ในรอบนี้ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ แสดงว่าแรงซื้อยังคงเบาบางนะครับ
ครับ
อาจจะต้องมาจับตาโซนบริเวณ หนึ่งพันหกสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากคิดเป็นเงินบาทไทยเนี่ยก็ราวๆ หมื่นแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อบาททองคำนะครับ หากราคาเกิดหลุดในส่วนของโซนดังกล่าวจริงๆนะครับ อาจจะต้องชะลอในส่วนของการเข้าซื้อเพื่อไปซื้อบริเวณแนวรับ ห้าสิบต่อทรอยออนซ์ แนวรับสำคัญ ครับ
เท่าไหร่นะฮะคุณวรุษครับ
คิดเป็น เอ่อ หนึ่งพันกับห้าสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อ๋อลงมาอีกนะฮะอืม
ครับ
ใช่ครับอาจจะต้องชะลอครับเพราะว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมเนี่ยเอ่อการที่ราคาทรงตัวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบที่ผ่านมามากๆอาจจะทำให้แรงซื้อยังไม่ได้แข็งแกร่งมากพอแล้วก็ยังมีปัจจัยลบค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ครับ
บริเวณพันกับห้าสิบเนี่ยก็จะเป็นเงินบาทไทย
หลุด
ครับ
หลุดหมื่นแปดนะฮะ
ครับก็ยังยังมีโอกาสครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยค่าเงินบาทจากที่เราเห็นกันในช่วงก่อนหน้าก็ขึ้นไปแตะระดับใกล้ๆสามสิบหกนะครับแต่ณปัจจุบันค่าเงินบาทกลับแข็งขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้อ่อนสวนกับดอลลาร์ที่แข็งขึ้นมานะครับก็อยู่แถวๆระดับสามสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์
อืม ครับ อืม
ดังนั้นหากราคาย่อตัวลงมาก็อาจจะมีการต่ำกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน เล็กน้อยอยู่ที่ราวๆ
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย แต่ก็คิดว่าในระดับดังกล่าวถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างถูกนะครับ
ครับ
ขณะที่ราคามีการ rebound หรือดีดตัวขึ้นอาจจะต้องจับตาในโซนของแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืม
ซึ่งเป็นกรอบระดับสูงสุดในรอบที่ผ่านมาที่ราคา rebound หรือดีดตัวยังไม่ผ่าน
ครับ
หากยังไม่ผ่านระดับดังกล่าวเราก็ยังคงมีมุมมองที่ราคาน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางของ sideway down แล้วก็ค่อยๆอ่อนตัวลงครับ
ครับฮะ
ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ คุณวรุษครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ